สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะพูดถึง Brooks Hyperion Elite 4 Super Shoe ตัวแข่งคู่ล่าสุดจากประเทศสหรัฐอเมริกา รองเท้าคู่นี้ถ้าจะให้ผมนิยามว่า มันเป็นรองเท้าตัวแข่งที่มีคุณสมบัติมีข้อดีอะไร ผมจะบอกว่ามันเป็นรองเท้าตัวแข่งทำความเร็วนะครับ เป็นตัวแข่งทำความเร็วที่ถือว่าเป็นรองเท้าที่ดีคู่หนึ่งแต่ไม่ค่อยดังในบ้านเรา คู่นี้มันมีคุณสมบัติมีข้อดีอะไร ผมจะเล่าให้ฟัง คู่นี้น้ำหนัก 219 กรัม ไซส์ 9.5 US 27.5 เซนติเมตรนะครับ มีน้ำหนัก 219 กรัม ก็ถือว่าค่อนข้างเบานะครับ มันให้ feel ยกเท้าควงเท้าได้ง่ายนะครับ ยกเท้าควงเท้าได้ง่าย มันไม่ถ่วงเท้า ส่วนอื่นๆ ข้อดีก็มีเรื่องของการระบายอากาศ ถือว่าเป็นรองเท้าที่ระบายอากาศดีนะครับ บริเวณ upper เนี่ยเป็นผ้าถักรอบ upper เนี่ยมีรูพรุนเต็มไปหมดเลย แล้วก็ลิ้นรองเท้าก็มีรูอีกเช่นกันนะครับ มีรูที่ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นลิ้นบางนะครับ มีรูใหญ่แล้วก็บริเวณด้านในของลิ้นรองเท้านะครับ เย็บติดกับโครงรองเท้าหนึ่งข้าง ส่วนเชือกเป็นแบบเชือกหยักเชือกถัก ตรงนี้ก็ผูกปมได้ดีนะครับ ผูกแล้วมันไม่หลุดง่ายนะ ส่วนโครงรองเท้าด้านหลัง ตรงนี้ไม่ถือว่าแข็งแรงมาก แต่ก็ถือว่ามันให้ตัวได้เยอะ แล้วก็มันแน่นโอบกระชับข้อเท้าเราดีนะครับ ชิ้นส่วนเป็นหนังกลับ แล้วก็มีนวมบุ ก็ถือว่าไม่หนาไม่บาง ตรงนี้ก็เกาะกระชับกับข้อเท้าส้นเท้าเราดี มิติโดยรวมของ upper นะครับ ถือว่าเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างเรียวนะครับ มันไม่ได้กว้าง มันค่อนข้างเรียว มันเรียวมาตั้งแต่หน้าเท้ากลางเท้า แล้วก็ส้นมันจะเกาะไปกับเท้าเราได้ดี มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ายกขาง่ายรองเท้าแนบไปกับเท้าของเรานะครับ ส่วนแผ่น insole เป็นแบบแผ่นโฟมหนาประมาณ 3มิลลิเมตรแผ่นโฟมตรงเนี้ยแผ่น insole โฟมตรงเนี้ยมันแกะไม่ได้มันติดกาวมานะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร โฟมของคู่นี้เป็นโฟมที่เขาใช้ชื่อว่า DNA Flash เวอร์ชัน2 คือมันมีการฉีดไนโตรเจนเข้าไปนะครับในโฟม แต่สารตั้งต้นวัตถุดิบบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร บางสำนักจากช่องรีวิวของฝรั่งเนี่ยจากเพจของฝรั่งเขาบอกว่าเป็น EVA บ้าง ไม่ใช่ EVA บ้าง สรุปแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นโฟมอะไร แต่ว่าหลักๆก็คือมีการฉีดไนโตรเจนเข้าไปนะครับ ให้โฟมมันฟู ให้มันมีความดีดเด้งที่ว่าดีขึ้นนะครับ จากรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น Hyperion Elite รุ่น 2 นะครับ รุ่นนั้นผมมีโฟมมันแน่นกว่านี้ รุ่นนี้รู้สึกว่ามันนุ่มขึ้นจากรุ่น 2 นิดนึง แล้วก็รู้สึกว่าวิ่งสบายขึ้น แต่รวมๆแล้วโฟมรุ่นนี้ก็ยังมี character ที่แน่นเป็นหลักนะครับ มีความนุ่มแฝงนิดนึง ส่วนแผ่นคาร์บอนเขาใช้ชื่อว่า Speed Wall นะครับ บริเวณตรงกลางตรงนี้มีการเซาะร่องแผ่นคาร์บอนนะครับเพื่อลดน้ำหนัก แต่ว่าจริงๆแล้วแผ่นคาร์บอนเนี่ยถือว่าแข็งนะครับ แผ่นด้านหน้าเนี่ยแข็งมากนะครับ แล้วก็มันมีแรงดีดเด้งที่ถือว่าสูงนะ แล้วก็ ประกอบกับโฟมบริเวณด้านหน้าเนี่ยมันจะแน่นกว่าบริเวณอื่นส่วนอื่น แล้วพอทีเนี้ยแล้วพอวิ่งเร็วแล้วเราจะรู้สึกว่าเราไม่สูญเสียแรง มันก็จะมีแรงดีดเด้งเมื่อโฟมแผ่นทำงานร่วมกัน แล้วก็มีการออกแบบพื้นด้านหน้าที่มีความเชิดโค้งที่ถือว่าเหมาะสมนะกำลังดี มันก็จะให้ feel ที่ไหลถ่ายเทแรงได้ดี แล้วก็มีแรงดีดเด้ง มีแรงส่งที่ดีใน pace เร็วๆนะครับ คู่นี้ถ้าเอาไปวิ่งช้าๆ ถือว่าไม่ค่อยเหมาะนะครับ วิ่งช้าเนี่ยผมมองว่า pace 7 pace 8 และบางทีวิ่ง pace 6ครึ่งเนี่ยยังไม่ค่อยโอเคเลยนะครับ ผมมองว่า pace ที่เหมาะสมของรุ่นนี้คือ ต้อง pace 530 ลงไป รองเท้าจะตอบสนองได้ดี ลองวิ่งใน pace 5 แล้วก็ลองกดไปเรื่อยๆนะครับไป pace 4ครึ่ง แล้วก็ไล่ไป pace 4ต้นๆ รองเท้าตอบสนองได้ดี ใน pace เร็วๆเนี่ยรองเท้าตอบสนองได้ดีมากเลยครับคู่นี้มันมีแรงดีดเด้งที่สูง โฟมมันยุบไม่เยอะ มันมี character ที่ค่อนข้างแน่น มีความนุ่มแฝงนิดนึงที่ผมบอกไปใช่ไหมครับ เราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสูญเสียแรงในการลงเท้าในแต่ละครั้งนะครับ ในแต่ละ step เนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยสูญเสียแรง แล้วก็มันส่งแรงไปข้างหน้าได้ดี ถือว่าทำได้ดีนะ โฟมคู่นี้เอาจริงๆแล้วที่ผมบอกไปว่ามันมี character ที่ค่อนข้างแน่นใช่ไหมครับ มีความนุ่มแฝงเล็กๆ มันมีระยะยุบไม่มาก แต่ว่าพอทดลองวิ่งใน pace ตั้งแต่ pace ช้าไปจนถึง pace เร็ว แล้วก็ลงเท้าแบบลงส้นลงกลางเท้าลงหน้าเท้า ก็พยายาม test หลาย ๆ รูปแบบนะครับ ก็พบว่า จริง ๆ แล้วโฟมมันต้องแยกกันนะครับ แต่ละส่วนเนี่ย คือด้านหน้าเนี่ยแน่นสุดยุบตัวน้อยนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยมันแน่นๆนุ่มๆ มันก็ยุบตัวเยอะกว่าด้านหน้านิดหนึ่งนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยมันให้ feel ที่นุ่มนุ่มเด้งนะครับ ถ้าเราลงส้นก็จะรู้สึกว่าโฟมยุบแล้วก็คืนตัวค่อนข้างไว ส่วนการวิ่ง pace ช้าๆ ถือว่า มันก็วิ่งได้แต่ก็ไม่ค่อยรู้สึก feel อะไรมากนะครับ อย่างผมวิ่ง pace 5 ปลายปลาย pace 6เนี่ยยังไม่ค่อยรู้สึกเลยว่ารองเท้ามันมีดีอะไร คือผมพอที่จะรับรู้รีวิวมาบ้างแล้วว่าคู่นี้มันดี แต่ก็งงๆว่ามันดียังไง คือผมวิ่ง pace 5 ปลายๆแล้วนะรองเท้ายังรู้สึก ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับ แต่พอ กดไปที่ 530 อาการมันเริ่มชัดขึ้น รู้สึกว่ารองเท้ามันตอบสนองดีขึ้น การถ่ายเทแรง การ transition แรงของรองเท้าใน pace ที่เร็วขึ้นเนี่ยถือว่าทำได้ดี มันให้ความไหล smooth แล้วก็มันมีแผ่นคาร์บอนที่ถือว่าด้านหน้าแข็ง แล้วก็มันก็จะช่วยส่งเท้านะครับ ช่วยยกเท้าแล้วก็ส่งไปข้างหน้าได้ดี ถ้าวิ่งช้ามันไม่ค่อยโอเค มันจับอาการอะไรไม่ค่อยได้นะครับผมต้องวิ่งให้เร็วกว่า 530 นะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่ารองเท้าตอบสนองได้ดีนะครับ รู้สึกไม่ค่อยสูญเสียแรงนะครับ เวลา ก้าวแต่ละก้าวนะครับ ใน pace เร็วๆ ก็ถือว่ามันเหมาะกับนักวิ่งที่ว่า ต้องการทำความเร็วคู่นี้ ถือว่าเหมาะ แต่ว่ามันเป็นรองเท้าที่ไม่ค่อยดังนะครับในบ้านเรา ความมั่นคงก็ถือว่ามันเป็นรองเท้าที่ให้ความมั่นคงอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ พื้นด้านล่างนะครับ ถือว่าโอเคออกแบบมาดี บริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณพื้นตรงนี้ด้านล่างเนี่ยมัน ประคองฝ่าเท้าเราดี วิ่งแล้วรู้สึกว่ามันไม่พาเท้าล้มในนะครับ เท้ามันไม่บิดเข้าในรู้สึกว่า มันไปตรงๆเลย มันเข้ากลางเลย มันไม่ไปซ้ายไปขวาด้วย มันให้ความมั่นคงที่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ส่วนยางเอาโซยางเอาโซที่เห็นเนี่ย มันมีการฉลุออกไปนะครับ บริเวณด้านหน้าตรงนี้ ก็ช่วยลดน้ำหนัก แล้วก็ในเรื่องของประสิทธิภาพการยึดเกาะก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่ายึดเกาะดี แต่ว่าความทนทานเนี่ยไม่แน่ใจถ้าใช้ไปนานๆแล้วมันจะ สึกไปไวไหมนะครับ อย่างรุ่น 2 Hyperion Elite 2 มันไม่ค่อยทนเท่าไหร่ในส่วนของส้นเท้านะครับยางไปไวนิดนึง แต่รุ่นนี้ผมมองว่ายางมันหนาขึ้นนะครับ น่าจะทนทานมากขึ้นนะครับ ส่วนข้อดีอื่นๆ มันเป็นรองเท้าที่ต้องบอกว่าถ้าคนชอบ feel แน่นๆนะครับ แน่นเด้ง คู่นี้ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็สายแข่งขันสายทำความเร็วคู่นี้ถือว่าตอบโจทย์อีกเช่นกันนะครับผมมันมีแรงดีดเด้ง มีแรงส่งที่ดี มีการถ่ายเทแรง เอาเป็นว่าจากหลังมาหน้าเลยถ่ายเทแรงได้ดี วิ่งแล้วรู้สึกลื่นไหล น้ำหนักตัวมันค่อนข้างเบา ยกขาง่าย โฟมและแผ่น แล้วก็พื้นรองเท้าด้านหน้าเมื่อทำงานร่วมกัน แล้วก็ถ้าเราวิ่งใน pace เร็วๆ คู่นี้ตอบสนองดีนะครับ การกดกระชากเร่งทำความเร็วถือว่าทำได้ดี มันไม่รอรอบนะครับ มันรู้สึกว่ามันไม่หน่วงนะครับ คู่นี้ก็ถือว่ามันมีจุดดีจุดเด่นก็คือเรื่องของการทำความเร็วนะครับผม ส่วนใครที่ชอบนุ่มๆ แล้วก็วิ่งช้า ตรงเนี้ยผมมองว่าไม่เหมาะนักนะครับผม แล้วก็ใครที่มีหน้าเท้ากว้าง คู่นี้ยังไม่ค่อยตอบโจทย์ คู่นี้เป็นไซส์นะครับ เป็นไซส์หน้ากว้าง medium นะครับ medium ก็มันค่อนข้างที่จะกระชับนะครับ มิติรองเท้าของคู่นี้มันมี หน้ากว้างที่ประมาณว่า medium นะครับ รูปทรงของรองเท้าก็ค่อนข้างเรียวให้ความกระชับนะครับ drop ของคู่นี้ 8มิลลิเมตรส่วน High Stack ไม่ปรากฏนะครับ หาข้อมูลไม่ได้ว่ามี High Stack เท่าไหร่ รู้แต่ว่ามี drop 8มิลลิเมตรคู่นี้ 27.5เซนติเมตรไซส์ 9.5 US น้ำหนัก 219 กรัม การเลือกไซส์ก็ถือว่าเลือกตรงไซส์ได้เลยนะครับผม ส่วนราคาป้ายอยู่ที่ 7,900 บาท แต่ว่าราคาซื้อจริงๆ ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะมีอยู่ในช่องทางของ Shopee ถ้ากดโค้ดลดอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ที่ 5,800 บาท แล้วก็ได้ยินมาว่ามันมีโปรโมชั่นจากทาง Brooks แต่ผมไม่แน่ใจว่าต้องซื้อช่องทางไหน คือซื้อ 2 ชิ้น หรือว่าซื้อรองเท้า 2 คู่ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ คู่นี้ สุทธิ ราคาโดยรวมแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,500 บาทนะครับ ส่วนข้อด้อยผมมองว่าคนที่มีหน้าเท้ากว้าง อาจจะไม่เหมาะนัก เพราะว่ารูปทรงของรองเท้ามันไม่เอื้ออำนวยให้ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้ทำเป็นรุ่น 2E หรือว่าหน้ากว้างออกมาไหมนะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจ อย่างอื่นก็ถือว่าดีนะ ส่วนราคาซื้อก็ถือว่าโอเคนะครับ สมเหตุสมผลราคาอยู่ที่ 5,000 กลางๆ จนถึง 5,000 ปลายๆ แล้วก็ได้รองเท้าระดับนี้นะครับเร่งทำความเร็วได้ดีนะครับ แต่ว่า ผมก็ยังสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าโฟมของคู่นี้มันผลิตด้วย วัสดุวัตถุดิบอะไร แต่ feel หลักๆ มันก็ ถือว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งดีนะครับผม จริงๆ ตอนแรกได้ยินมาว่ามันเป็น EVA แล้วก็มีการฉีดไนโตรเจนเข้าไป แล้วทีนี้ผมก็ รู้สึก ไม่ค่อยโอเคแล้ว super shoe แต่ยังต้องมาใช้ EVA เนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะครับสำหรับผมคือผมไม่โอเคกับตรงนี้ แต่ว่าพอวิ่งจริงๆนะครับรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ EVA ก็เป็นได้ มันอาจจะเป็นอะไรสักอย่าง แต่ก็มีการฉีดไนโตรเจนเข้าไปแล้วแหละ ก็ มันให้ความเบาโปร่ง แล้วก็มีแรงดีดเด้งที่ดีนะครับ ก็ถือว่าถ้าไม่ไปคิดไม่ไปกังวลเรื่องจะ EVA ไม่ EVA ตรงเนี้ยก็ถือว่ารองเท้าทำได้ดีนะครับ ข้อด้อยเนี่ยพยายามนึกนึกไม่ค่อยออกนะครับ ถือว่า คู่นี้มันเป็นรองเท้าที่ดีมากๆนะครับผม สำหรับใครที่สนใจรองเท้าคู่นี้ก็ลองไปหามาใช้กันดูนะครับ แล้วก็ ใครที่หามาใช้แล้วก็มาพูดมาคุยกันนะครับว่าให้ feel ยังไงนะครับ ผมก็อยากรู้เพราะว่า โดยส่วนตัวตอนแรกก็ไม่คิดว่ารองเท้ามันจะโอเคขนาดนี้นะครับ แต่ก็ลองไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างว้าวนะคือค่อนข้างว้าวสำหรับผมก็ถือว่าประทับใจระดับหนึ่งนะครับผมโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Brooks Hyperion Elite 4 ตัวแข่งตัวล่าสุดจาก Brooks ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ไว้พบกันใหม่กับคลิปต่อไป คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ